เมื่อวันก่อนนะคะ ผ่านพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ แล้วมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ เห็นคนจอดรถเยอะมากๆ ตอนแรกคิดว่าเป็นร้านหมูกระทะนะคะ วันนี้เราจะมาลองดูว่าเป็นร้านแนวไหนนะคะ ร้านที่นี่นะคะจะแต่งแนวร้านเป็นสไตล์ camping นะคะ คือมีเต็นท์แล้วก็มีโต๊ะเวลาไปแคมป์แบบว่าให้เรานั่งเลยค่ะ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะคะ เราก็ยังไม่ค่อยเจอร้านแบบนี้ที่ไหนนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาก็แต่งร้านน่ารักดีค่ะ แล้วก็เหมาะกับบรรยากาศช่วงนี้นะคะ ใกล้สิ้นปีใกล้คริสต์มาสนะคะ แล้วก็พอมีลมเย็นๆนะคะ ไม่ได้ร้อนมาก อาหารที่นี่ก็จะเป็นพวกแนวทานเล่นแนวกับแกล้มนะคะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah.
อย่างจานนี้นะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะ ราคา เก้าสิบบาท รสชาติก็แซ่บเผ็ดจี๊ดจ๊าดดีค่ะ
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서
อันนี้นะคะ กบทอดกระเทียมค่ะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท
네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다.
ส่วนจานนี้ค่ะ ไก่คาราเกะค่ะ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท รสชาติก็อร่อยใช้ได้เลยค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going going going
ส่วนจานนี้นะคะ เป็นยำคอหมูทอดค่ะ เราสั่งเพิ่มใส่ไข่แดงเค็มเข้ามานะคะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ เสิร์ฟมาแบบถาดเล็กๆเต็มถาดนะคะ เมนูนี้ทานไม่หมดค่ะ มีได้เยอะมาก
going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเมนูหมูกระทะแล้วก็หมูจุ่มอีกด้วยค่ะ บรรยากาศที่ร้านนะคะ จะเป็นสไตล์ชิลๆนะคะ นั่งกินข้าวฟังเพลง แล้วช่วงนี้ก็ไม่มีฝนแล้วค่ะ ก็จะเหมาะกับที่นี่มากเลยค่ะ รวมๆแล้วอาหารก็รสชาติพอใช้ได้ค่ะ ไม่แย่ค่ะ แต่ชอบบรรยากาศที่นี่มากค่ะ ใครผ่านมาลองแวะมาทานได้นะคะ
영원히 변치 않을.